บรรดาเพื่อนๆนะครับก็มา ร่วมงาน เป็นวาระสุดท้ายนะครับก็ขอนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> นะวันนี้เป็นพิธีกรด้วยเป็นตากล้องด้วยนะครับ นะครับทุกงานนะผมทำอย่างนี้ทุกงานนะครับเรียนเชิญครับ พิมพ์เข้าไปดูใน YouTube ได้นะ <laughs> พิมพ์ชื่อพัน จ่าเอกสมเกียรติหนูชู นะครับ เรือตรีโอกาสมาศแสวง นะครับก็เคยทำงานร่วมกันมานะในค่ายตากสิน นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะเดินทางขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย ในวันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งเป็นวัน สุดท้ายเนาะพิธีการ นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญกันอีกครั้งหนึ่งเป็นวาระสุดท้าย ครับก็ขอบคุณนะครับท่านนะฮะที่หน้าหีบศพก็ขอเรียนเชิญนะครับช่วงนี้ นะครับเรียนเชิญนะครับ มา ทำการเคารพศพนะครับ ทำพิธีในวันพรุ่งนี้ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะมาชม นะถือว่ามาชมกองทหารเกียรติยศนะครับที่สง่างาม นะแล้วก็สมเกียรตินะครับ นะของผู้วายชนในฐานะที่ท่านเป็นทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือ ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่คือ ความ ร่วมมือนะของบรรดาญาติพี่น้อง ครับงานอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับนะฮะ ได้ไหม
1 2 3อีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3ครับขอบคุณ
ครับ อันนี้เพื่อนซีเนาะแล้วก็เข้าไป วันนี้เพื่อนมาเยี่ยม นะครับ ก็เป็นภาพประทับใจนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ครับ
หนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณนะครับ
โชคดีครับ
อันนี้มาจากหน่วยไหนครับหน่วยไหนหน่วย
อันนี้1,700ครับ
อ๋อ1,700เหรออ๋ออยู่กับสุนทรเนี่ยสุนทร
อ๋อเขา
รบส่งครับ ข้าราชการนะครับและพลทหารของกองพันทหารราบที่2นะครับค่ายตากสิน
สองสาม ครับผม
ครับมองกล้องนี้นิดนะครับ1 2 3ครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับมาถ่ายภาพ ครับน้องขวัญมา
ขวัญพี่ขวัญ
พ่อขวัญที่นะฮะ
สองสาม ขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ ได้ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วเชิญครับ
ปอไหนล่ะพี่เทนปอไหน
อนุบาล2
อ๋อที่ไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หน้าหวานจ่อยเลย
เออ
เฮ้ย
เออ มีเพื่อนใหม่แล้วใช่ไหมปอมีเพื่อนใหม่แล้วใช่ไหมลูก อ้าว ใช่ใช่ จัดฉากนะตากล้องจัดฉาก
พี่ลองต้องใช้ถอดแมสได้ใส่ได้นะครับ โอเคถ้าอยู่ครอบครัว
ถอดหน้ากากแล้วถอดหน้ากากเลย
โอเคนะครับ
ไม่ถอด
หนึ่งสองสาม
หนูอย่าเพิ่งลุก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม